สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียร เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ ปลัดกระทรวงกลาโหมนำกำลังพลจิตอาสาทำกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่ชุมชนรอบศาลาว่าการกลาโหม พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมนำกำลังพลจิตอาสาของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนสามแพร่งคลองคูเมืองเดิมและวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับส่วนราชการต่างๆและประชาชน มีการแบ่งพื้นที่ทำกิจกรรมเป็นห้าโซนคือพื้นที่แพร่งสรรพศาสตร์ซอยศาลเจ้าพ่อครุฑพื้นที่แพร่งนาราพื้นที่แพร่งภูธรลานภูทะเรศพื้นที่คลองคูเมืองเดิมทั้งสองฝั่งและพื้นที่สวนสรานรมโดยมีกำลังพลกว่า เก้าร้อย นายร่วมทำความสะอาดเก็บขยะฉีดล้างรังระบายน้ำและท่อระบายน้ำรวมถึงฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในพระอุโบสถและมอบของให้ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนสามแพร่ง สำหรับการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในการช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนให้มีความสะอาดสงบปลอดภัยน่าอยู่อาศัยเพื่อสุขอนามัยที่ดีของประชาชนในพื้นที่โดยรอบ เสนาธิการทหารบกตรวจความพร้อมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองระบุใช้รูปแบบเดียวกันกับการฝึกทหารใหม่ พลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบกได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์วิวัฒน์พลเมืองกรมการทหารช่างค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยฐานกองทัพบกที่รับผิดชอบการฝึกอบรมนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองในลักษณะดำเนินการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแบบควบคุมตัวที่กองทัพบกให้การสนับสนุนกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีกระบวนการในลักษณะพหุภาคีปรับสภาพร่างกายฟื้นฟูสภาพจิตใจตามหลักสูตรมาตรฐานแกนกลางโดยจะใช้ระยะเวลาบำบัดฟื้นฟู หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเพื่อเตรียมกลับสู่สังคมภายนอกอย่างมีคุณภาพต่อไป โดยเสนาธิการทหารบกระบุว่าที่ผ่านมาประเทศไทยมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งกองทัพบกมีนโยบายและมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดในทุกภารกิจ พร้อมย้ำถึงนโยบายกองทัพบกในการดูแลบุคลากร รวมถึงบุคคลที่เข้ามาร่วมปฏิบัติงานหรือฝึกอบรมกับกองทัพบกในห้วงระยะเวลาหนึ่งจำเป็นที่จะต้องดูแลและป้องกันโรคอย่างถูกต้องเหมาะสมตั้งแต่กระบวนการคัดกรองจนถึงการดูแลรักษาหากตรวจพบเชื้อ สิ่งสำคัญคือการได้รับวัคซีนตามมาตรฐานสาธารณสุขดังนั้นการฝึกอบรมวิวัฒน์พลเมืองถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่จะต้องบริหารจัดการให้ได้มาตรฐานเช่นเดียวกับการฝึกทหารใหม่ค่ะ แม่ทัพภาคที่สามได้ร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวปทุมธานีหนึ่งเมล็ดพันธุ์พระราชทานที่แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์ในอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานในพิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปทุมธานีหนึ่งเมล็ดพันธุ์พระราชทานที่แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์ตำบลบ้านนาอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรโดยมีภาคส่วนต่างๆรวมถึงพลเอกวิจักรสิริบรรสพที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักมูลนิธิชัยพัฒนาเดินทางมาร่วมกิจกรรมในการลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมกับกำลังพลและพี่น้องเกษตรกร สืบเนื่องจากกองทัพภาคที่สามได้ร่วมกับกลุ่มภาคเอกชนขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งจากมูลนิธิชัยพัฒนามอบให้กับประชาชนในพื้นที่ที่อยู่โดยรอบคลังน้ำมันพิจิตรโดยทำการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่ปลอดภัยจากสารเคมี ในช่วงฤดูการทำนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สิบ ครัวเรือนรวมพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไร่เนื่องจากเป็นพื้นที่ขาดแคลนน้ำแต่เมื่อเข้าโครงการจึงได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนและกองทัพภาคที่สามตามโครงการทหารพันธุ์ดี สำหรับผลผลิตข้าวปทุมธานีหนึ่งเมล็ดพันธุ์พระราชทานที่ได้ในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปแปรรูปเป็นข้าวปลอดสารเคมีและบางส่วนก็จะนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกเพื่อขยายโครงการต่อไป ขณะที่หน่วยฐานอื่นๆของกองทัพบกนะคะยังคงเดินหน้าช่วยชาวนาตลอดฤดูการเก็บเกี่ยวนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมกับเตรียมที่จะพิจารณารับซื้อข้าวเปลือกไปประกอบเลี้ยงในหน่วยทหารค่ะ ไปดูกันที่ตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านที่กองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สองได้จัดกำลังพลช่วยเหลือชาวนาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรได้แก่ข้าวไร่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวซึ่งชาวนาที่ได้รับการช่วยเหลือโดยการเก็บเกี่ยวผลผลิตในครั้งนี้กล่าวว่าดีใจและขอบคุณหน่วยทหารของกองทัพบกที่ได้เข้าช่วยเหลือเพราะถือเป็นการลดค่าแรงสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตของคนงานไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ
วันนี้ผมก็มีความดีใจไปอย่างมากครับที่ทหารมามาพันสิบนะครับเนาะ ได้มาช่วยชาวบ้านนะครับในการลดค่าแรงนะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิต จำพวกเข้านะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทหารมามพันสิบเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ด้านกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เดินเท้าลุยพื้นที่ลงแขกเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วยชาวนาสีข้าวใส่ในยุ้งข้าวเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีและเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวตลอดจนบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงราคาข้าวตกต่ำ โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ช่วยประชาชนเก็บเกี่ยวผลผลิตตลอดพื้นที่รับผิดชอบ ห้า จังหวัดชายแดนแม่น้ำโขงได้แก่จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร ส่วนพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกระบุว่าผู้บัญชาการทหารบกได้ขอบคุณหน่วยทหารที่เข้าช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรในทุกความเดือดร้อนโดยเฉพาะการช่วยเหลือชาวนาในฤดูเก็บเกี่ยวนี้และขอให้ดำรงความต่อเนื่องในทุกพื้นที่เพราะอาชีพทำนาถือเป็นรากฐานของสังคมไทย ขณะเดียวกันขอให้หน่วยทหารเปิดค่ายทหารให้นำข้าวเปลือกมาตากลดความชื้นรวมทั้งอาจพิจารณาช่วยรับซื้อข้าวเปลือกของชาวนามาสีในโรงสีข้าวของหน่วยเพื่อการประกอบเลี้ยงอีกด้วยค่ะ ส่วนกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกยังคงสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ในหลายพื้นที่นะคะซึ่งล่าสุดนั้นทางกองทัพบกได้จัดกำลังเพิ่มเติมในเดือนธันวาคมนี้เพื่อเสริมการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายรองรับการเปิดประเทศของรัฐบาลค่ะ โดยหน่วยแรกเป็นกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า หลังได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่าพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมืองบริเวณท้ายหมู่บ้านขุนห้วยนกแลตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากมุ่งหน้าไปยังอุทยานขุนพะวอเจ้าหน้าที่ทหารได้ตรวจพบผู้นำพาหนึ่งคนคือนายสมชัยสิริมหาโชค จากการสอบสวนทราบว่าแรงงานกลุ่มดังกล่าวจำนวน ยี่สิบห้า คนยังอยู่ในพื้นที่บนเขาเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาค้นหากว่า สี่ ชั่วโมงจึงพบแรงงานต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยมีเป้าหมายเดินทางไปที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครเพื่อไปทำงานในโรงงานเย็บผ้าก่อสร้างโดยเจ้าหน้าที่จะยังคงดำเนินการตรวจสอบและขยายผลต่อไป ขณะที่กองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ที่ชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน เก้าสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นที่บริเวณบ้านห้วยกบตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจำนวน ห้าสิบเจ็ด คนในตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจำนวน ยี่สิบเก้า คน และตำบลท่าเก่าอำเภอเมืองจำนวน เก้า คน จากการสอบถามทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดทวายย่างกุ้งเมาะลำไยและพะโคประเทศเมียนมาโดยจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพมหานครจังหวัดสมุทรสาครสมุทรปราการนนทบุรีและชลบุรีเสียค่าใช้จ่ายรายละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิและสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนกำลังพลของกองร้อยฐานมาที่สามหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานมาที่สี่กองกำลังผาเมืองจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สี่สิบห้า คนขณะออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจแนวชายแดนบริเวณบ้านถ้ำตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายไซซอมอายุ ยี่สิบห้า ปีที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นผู้นำพาเข้ามา จากการสอบถามทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาจากเมืองต่วนประเทศเมียนมาเพื่อไปหางานทำที่กรุงเทพมหานคร โดยจ่ายค่าเดินทางให้กับผู้นำพารายละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสามพัน บาท เจ้าหน้าที่จึงตรวจคัดกรองวัดไข้ก่อนส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย และล่าสุดนะคะกองทัพบกได้จัดกำลังเพิ่มเติมในเดือนธันวาคมนี้จำนวน สี่ กองร้อย สนับสนุนการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกใน สี่ พื้นที่เพื่อเสริมการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายรองรับนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาลซึ่งกำลังที่จัดไปสนับสนุนเพิ่มเติมนี้จะปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งและดูแลพื้นที่ชายแดนให้เป็นไปตามนโยบายด้านความมั่นคงของรัฐในการเปิดรับแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศทั้งในด้านมิติทางกฎหมายและสาธารณสุขค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดนครพนมตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว กองทัพบกโดยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาวโดยมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สองร้อย ผืนให้กับประชาชนในพื้นที่ณศูนย์วัฒนธรรมไทยแสกบ้านอาจสามารถ ขณะเดียวกันยังมีการเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงพร้อมทั้งมอบกล่องปันน้ำใจและผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ป่วยติดเตียงจำนวน ห้า รายในพื้นที่บ้านอาจสามารถตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอีกด้วย ซึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้สานต่อนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยมุ่งเน้นให้ความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนเนื่องจากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดนครพนมเริ่มหนาวเย็นโดยเฉพาะในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นมีหมอกปกคลุมพื้นที่และมีลมหนาวพัดมาเป็นระยะซึ่งพบว่ามีประชาชนอีกเป็นจำนวนมากที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการมอบผ้าห่มให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนค่ะ คุณผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือททบห้าจะเปลี่ยนหมายเลขช่องจากหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขห้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปโดยจะยังคงนำเสนอรายการคุณภาพที่หลากหลายเพื่อประโยชน์ของประชาชนและดำรงความเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงและบริการสังคมหากพบปัญหาในการตั้งค่าสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า สอง สอง เก้า สี่ ถึง เก้า ห้า เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ห้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมนะคะดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เริ่ม ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติชาติไทย ชาติใจชะกัน
กองทัพบกมีความประสงค์เปิดรับสมัครสอบบุคคลพลเรือน ทหารกองหนุน เข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรับสมัครทางระบบออนไลน์เพียงช่องทางเดียว ทางเว็บไซต์ เอ ที ซี ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช กรมยุทธศึกษาทหารบก หรือเว็บไซต์ อาร์ เอ ดี ดี ขีดกลาง เอ ที ซี ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดการสมัครสอบเพิ่มเติมได้ที่ กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร กรมยุทธศึกษาทหารบก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองสี่หนึ่ง ศูนย์สองเจ็ดสี่ และ ศูนย์สอง สองสี่หนึ่ง สองศูนย์หกแปด เก้า ต่อ แปดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ และ แปดเก้าหนึ่งศูนย์แปด เก้า ในเวลาราชการ
โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลฐานบกที่ สามสิบห้า คว้า สาม รางวัลแห่งปี องค์กรดีเด่นแห่งปี และนักบริหารดีเด่นแห่งปี ตอกย้ำความเป็นองค์กรและผู้บริหารที่สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติค่ะ สำหรับสามรางวัลคุณภาพนั้นนะคะ ก็ประกอบด้วยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลฐานบกที่ สามสิบห้า รับรางวัลองค์กรดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Organization of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ พันเอกสมัยคำพันธ์ รางวัลนักบริหารดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Executive of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ และพันโทสรารักษ์ชูสกุล รางวัลนักบริหารดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Executive of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม จากมูลนิธิเพื่อสังคมไทย โครงการ หนึ่งล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยมีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส เป็นประธานมอบรางวัล ณ หอประชุมกองทัพอากาศกรุงเทพมหานคร ตอกย้ำเป็นองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและประเทศชาติ มีผลงานเชิงประจักษ์ในการเป็นผู้ประกอบคุณงามความดี และตอบแทนคุณแผ่นดิน ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และประเทศชาติต่อไป ส่วนพิราบคาบข่าวในวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอในตอนกองทัพบก รับซื้อผลผลิตช่วยเกษตรกรจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะกองทัพบกของเรานั้นได้ช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ยีนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบทางการเกษตรนะครับพืชผลทางการเกษตรขายไม่ได้นะครับกองทัพบกก็จะให้ความช่วยเหลือโดยการไปรับซื้อเพื่อบรรเทาทุกข์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
กองทัพบกเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนตามนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กองทัพบกได้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโดยช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตและรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่องการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรและสนับสนุนพื้นที่จำหน่ายและกระจายผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
นอกจากนี้กองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสี่ เร่งระดมสรรพกำลังทั้งกำลังพลและยานพาหนะของหน่วยเดินทางเข้าช่วยเหลือและรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วประเทศโดยบูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเข้าฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตรที่ประสบภัยพิบัติช่วยสูบน้ำออกจากบริเวณที่ได้รับความเสียหายและแจกจ่ายถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวเกษตรกรด้วยครับ
ในส่วนของการช่วยรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนั้นหน่วยทหารในแต่ละพื้นที่ในทุกกองทัพภาครวมทั้งกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกได้ช่วยเหลือเร่งซื้อผักสวนครัวและผลไม้ตามฤดูกาลตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์อากาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับเกษตรกรให้ได้อย่างเต็มศักยภาพได้นำผลผลิตทางการเกษตรที่ซื้อมานั้นไปแจกจ่ายประชาชนผ่านโครงการ Army Delivery ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วประเทศค่ะ
กองทัพบกได้นำผลผลิตทางการเกษตรไปมอบให้ผู้ป่วยที่อยู่ในสถานที่กักตัวในชุมชนต่างๆรวมทั้งนำไปมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจและด่านตรวจเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยกองทัพบกจะยังคงช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งภัยพิบัติต่างๆจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกในการช่วยเหลือสังคมหากขายไม่ออกบอกทหารกองทัพบกพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสครับ
น้องอาร์ตคะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะเกษตรกรหลายๆท่านนะคะผลิตผลผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วไม่สามารถส่งทอดตลาดได้นะคะกองทัพบกของเราก็ยื่นมือเข้าไปสนับสนุนและอุดหนุนโดยการช่วยซื้อผลิตผลทางการเกษตรจากพี่น้องประชาชนค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสหมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้ววันนี้ผมและพี่ยีนต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะหนี้นอกระบบนั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญของต้นเหตุปัญหาในการพัฒนารายได้และคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยนะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สองได้ลงพื้นที่และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อเร่งแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืนวันนี้ติดตามในตอนกลไกการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบค่ะ
ในสภาวะปัญหาเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงสภาพทางสังคมในปัจจุบันทำให้ประชาชนมีรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ อีกทั้งประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจในการวางแผนทางการเงิน หรือไม่สามารถเข้าถึงสถาบันทางการเงินได้ จึงทำให้ประชาชนแก้ปัญหาทางการเงินโดยการกู้ยืมนอกระบบ ซึ่งจะต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในพื้นที่กอรมน เข้าไปให้ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับทางการเงินและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงแนวทางการบริหารจัดการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการแจ้งเบาะแสการกู้ยืมหนี้นอกระบบเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของนายทุน
จังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน และก็ส่วนราชการต่างๆของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็อยากจะ นำเสนอในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบนะครับ เพราะว่าเรื่องหนี้นอกระบบนั้นเป็นปัญหาที่สร้าง ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ พวกเราทุกคนทราบดีนะครับว่าหนี้นอกระบบนั้นเกิดจาก พี่น้องประชาชนมีความต้องการในเรื่องของเงินทุนเอาไปลงทุนนะครับ แล้วก็เขาไม่มีหลักทรัพย์ที่จะไปขอกู้เงินจากสถาบันทางการเงินที่เป็นของรัฐ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่องว่างให้กับนายทุนต่างๆเนี่ยมาลงทุนแล้วก็ปัญหาที่เราพบก็คือดอกเบี้ยนะครับที่เขาคิดจากพี่น้องประชาชนนั้น มีราคาค่อนข้างสูง บางครั้งอาจจะมากมากกว่าเงินที่กู้ไปด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็ ส่งผลกระทบและความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ในส่วนของจังหวัดชลบุรีเองนะครับ ทางจังหวัดได้ร่วมกับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ในส่วนของตำรวจ ในส่วนของส่วนราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสถาบันทางการเงินต่างๆนะครับ ในการที่เริ่มต้นตั้งแต่การเข้าไปเจรจาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะครับ ว่าเราจะหาทางออกยังไง นะครับถ้าหากว่าตกลงกันได้นะครับจะสามารถลดในเรื่องของดอกเบี้ยลงมา ทางเราเองก็จะประสานกับสถาบันการเงินต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถกู้ยืมเงินมาใช้หนี้นอกระบบนะครับแล้วก็ มาหาวิธีที่จะทำมาหากินเพื่อมาผ่อนใช้กับสถาบันทางการเงินที่ทางรัฐได้จัดหาให้
การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นเรื่องที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยได้พยายามแก้ไขมาโดยตลอดจึงได้วางแนวทางโดยมุ่งเน้นไปที่ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนในการดำเนินแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการและครอบคลุมในทุกด้านโดยให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนส่งเสริมการเข้าถึงสถาบันทางการเงินและพัฒนาความสามารถในการบริหารจัดการหนี้เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างยั่งยืนต่อไป
ปิดท้ายรายการวันนี้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวค่ายทหารกองทัพบกค่ะ ทุกๆที่ล้วนมีตำนานแหล่งท่องเที่ยวทหารที่ให้พาบุตรหลานไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนและได้ภูมิใจในรากฐานของความเป็นไทยเราจะไปท่องเที่ยวสีขาวภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี กับสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกกันหมดเวลาของ วี อาร์ Soldiers แล้วค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารเราเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งในส่วนของเรามีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า แห่ง แต่ละแห่งจะมีลักษณะรูปแบบแตกต่างกันไปตามพื้นที่ สำหรับเสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารเป็นประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนในรูปแบบของอนุสาวรีย์พิพิธภัณฑ์หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์บอกเล่าเรื่องราวหรือว่ารากเหง้าของความเป็นไทยได้เห็นความเสียสละของบรรพบุรุษได้เสียสละเลือดเนื้อในการปกป้องรักษาแผ่นดินผ่านทางประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนนี้ เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งมีการเชื่อมโยงกันกับทุกภาคส่วน แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพบกทุกที่ล้วนมีตำนานไม่ไปก็ไม่รู้ก็อยากจะฝากพี่น้องไปเยี่ยมชมกันนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทย เราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทย ไปไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย